ตอนน้าไม่จาน้ำชาบ้านบอมากินแบบปากนี่แบบโอกแห้งเนาะมันเป็นยังมันมันติดยุโค่นี่ยบอกอี่น้องเลยเป,<ะ>เป็นน้องปกโค้ดนะฮะก็เป็นน้องปกโคดน่ะก็เป็นน้องะ พี่น้องเนาะกาทักทายสบายดีและสวัสดีเด้อพี่น้องบ่าวจะอยู่ในประเทศและต่างประเทศเนาะกะคอ,อยินดีต้นรับเข้าูู่ซองคูดอยอีกคือเกา่าคือเดิมพี่น้องเลยเนาะกะเดี๋ยวนี้พี่น้องเลยเนาะคูดอยพร้อมกับทีมงานของบ่าวเจ้งทองอยู่ที่บ้านดอนใจคุมสามเมืองห้วยสายแขวงบบแก,ก้วพี่น้องเลยเนาะกะในคลิปนี้ก็คือคูดอยจะพาพ่อแม่ พี่น้องแลวก็ทีมงานบ่าเตียงทองเนาะมาหาอีกเคสเคสหนึ่งพี่น้องเนาะซึ่งว่าเป็นเคสที่ว่านักนวงสมควรพ่อแม่พี่น้องเอ่ยเนาะซึ่งว่าเป็นเคสที่ว่าพอตู้เพ่นมีโรคแปลกประหลาดพี่น้องเอ่ยเนาะเดี๋ยวเป็นจะไดครูโดยจะพาพ่อแม่พี่น้องไปเบิ่งน้ำกันเนาะโดยสบายดีโดยสบายดี

ก็บค่ขึ้นเมีคนหนึ่งนะอยู่บ้านเจ็บประเพอบริจ็บเออยู่คนเดียวบ่ลูกเต้าไปใช้ทั่ไหนฮะผมมีลูกผมมีเมียอยู่คนเดียวผมไม่ตายวันแล้ว

ที่พีแล้วพ่อที่พี่เลยขิงเผาขินน้ำแล้วมันนี่ยังอยู่ข้าวน้ำเอาไม้จะใช้กินไคเอาให้คนบ้านแล้วซอยไปบ้านซอยคนในบ้านคนบ้านเอาให้บอซอยซอยเคยไปปวดเบิ่งอยู่บ่อันนี้แพ้ซ้ำถึงไรั ปาดบา่ได้เคยไปกวดอยู่สามเตือนแต่ปาดบ่ได mm hmm. ้เป็นมันก็จะเกิดได้น้ออันนี้เฮื่อนเจ้าอันนี้เนาะให้พุกให้คนในบ้านนี่

จะเคยหามาหา่นเถื่อละมาหาแะเทือเดียวเทือเดียวโดยจะคนตัวเป็นลปาดบ่ปาดก็ได้ตายก็ได้นีอ้เ่เลยคนนึงตายคนนึงเป็นวุ่นีปาดตายเลยกระเบ้องปาดเนาะ Hãy subscribe cho hết Ghiền Mì du Để không bỏ lỡ những đấy. hấp dẫn ba, đòn trái, mường. sai. Nói sai nó? Đôi. Bút

ขอน้ำไม่เจาน้ำชาวบ้านบ่มากินันนะไรไปั้นาปโอไปวยเพื่อนสำหรับเพื่อนเฮ็ดเทียงให้เทียงหน้ากับไปชวยเพื่อนเพื่อนเฮ็ดให้เทหน้าไปสวยเพื่นเพื่นกัปันให้เป้าหนึ่งสัเซียน่ะแคบแเพื่อเฮ็ดเียงานช่วยเพื่อนแล้วเพื่อนให้นาะ chắc <laughs> chắn ừ ừ ừ, chắn chắc chắn chắc Ok, ok chắn chắc chắn chắc chắn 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 cắt bọ, bọ tùng, cắt bọ, tùng, bọ nó, nên cái những cái Nói cái nhầy chỗ này bọ đường, nó nỗi chỗ này bọ, cái nỗi, nhầy thì nhầy năm bọ, ờ, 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 เกินทนาดเราก็พอได้ยูยูะบ้านทำเมือแบนี้ยูน้อนไฟเป็นะไส่งเปนอะไรันไม่มีแล้วตอคอดูในบ้านเนื้อดูใช่ไหมส่วนตุ๊ตุ๊กินช่วยชวดีกาหน่าน่อนขนาด เอามีกระเฮาเสียไปเอานี่กินไหให้กินไหให้กินเด้อมีมีมีตอตะปอกระป๋องมาแล้วให้กินเนาะเขาบอก่มีน้ำขว้ากมาต้อนเพราะว่ามันอ่าจะไปเรียกข้างหน้าก็ได้แห่ไม่เกี <t> ่ยมไม่ยามเบิ่งเป็นผู้ดอยเล่าให้ฟังนะฮะเฮ้ยกินเลยเนาะตอนนี้ก็บ่าวเตียงจะ คือไปเอาของกบของกินพี่น้องเอ้ยเป็นข้าวปາาอาหารแห้งมาให้พ่อเฒ่าเพິ่นก็สวยซ้ําที่ว่าเฮาจะสวยได้พี่น้องเอย con là tốt đi gì nào nó, à, có ma, con có ma, à, ít. ส่เดาพอเด้อดอ่ามีแต่อันนี้เขาเจ้าเด้อเอาไปหุงกินเด้ออ่าแล้วแตอันนี้มีพวกอาเหลือประเด็กไปนวดน้ำปูน้ำปลาอ่าเอาไว้กินเด้ออ่าแล้วแต <c oughs> <c oughs> ่เอาเงินมาให้อ่าเราเอามเอาเงินเอาเงินซนหนึ่งเด้ออ๋อดู เอาไว้กินอ่าอแลวอนี่ไว้กินเราเอาวไว้ชื่ออ่าแชื่อยังเงินสิ่อเออที่ได้กินเนีอยนอกเข่าํานี่ในกินน,าน่าจมือไยมือบ่คกินเดเออ้โดยนี่เป็นงันน้ำาึน้ำปลานี่อยูน้ำตาลนปลา เอาไปกินเด้อใช่ใชให้จิไปให้จิไปเดิน yes, ้างต่อก่อนไปดนน้ำท่าโดยยืนดีมีแห้งได้ทีสูดได้พอเด้อโดยผักโขมขดไก่พัดแนเอเจสิก้าผักาใม้ขดไก่พัดแน่โดยโดยโดย ไปแทนพี่น้นอยนะประเดี๋ยพอโตเดินทางก็ไปว่าฝนจะตกกระลินครูฝนจะตกกระลินโอ้ยเฮ้ยโชคดีเน,นาะกะเป็นอีกมือหนึ่งพี่น้องเยเนาะที่ว่าครูดอยได้มาทั้งนี้กะมาเยี่ยมยามกดตูเพิ่นยังจื้อบ่ลูกจื้อเนาะจื้อซื้อลูกบ่บ่จื้อซื้ออ๋อลูกซื้อครูดอยเด้อดอยครูดอย มาตอนนั้นเนาะชื่ออยู่เนาะอืเป็นจังไดสบายดีอยู่บ่สบายสบอือตอนสวยกินข้าวกับแม่หยังมื้อนี้กินข้าวกับแม่หยัง <c oughs> กินผักกินนอือสุขภาพแข็งแรง,แงอยู่เนาะอือ <c oughs> ตอนนี้บ่าวเตียงกำลังเอามีมาแจกให้กับชาวบ้านพี่น้องเลยนี่นโต๊พี่น้องเลยนี่นี่บนบนนี้พี่น้องน้ำสุดยอดเลยคุ้มความล็กพี่น้องอยู่นี่นะโซ่บน โต๊กได้แล้วเนาะเมื่อกี้บ่าวเตียงเพิ่นเอาย่งให้ว่าเมื่อกี้บ่าวเตียงเพิ่นเอาย่งให้พอมีข้าวซาลแล้วก็เป็นเป็นงนัวเป็นปองปลาเป็นยำๆแม่นบ่โดยโดยโดยลูกมามื้อนี้ลูกกบ่ได้มีมยังพ่อ เดี๋ยวลูกจะเอาเงินให้อีกอตัวนี้เป็นเงินของแม่โรสอยู่ทางสหรัฐอเมริกาเด้อเอาไว้ให้พอซื้อแนวนครบื้อเกลือซื้อเป็มนวดเด้ออ๋โดยตมเห็นเป็นเงินเลยเนาะเป็นแต,นนตด่ดูต้นไกลมันดูเป็นเงนเลยพอตูเพิ่น อยู่คนเดียวบ่มีลูกบ่มีลานพ่อแม่มันยังกะเสียหมดอดินบนพอตู้ยู่นี่เป็นเป็นของบพตูอ้อะอ๋อเป็นดินของเพื่อนแล้วเนาะเดี๋ยวนี้เนาะอ๋ะอออเสียงพอตู้นี่ แบบ yup. ปากนี่แบบอกแห้งเนาะมันเป็นยางมันมันติดอยู่ข oh อ hey, น <Christmas> <Huh? S 1> ี่บอกอ๋อชินองเลยก็เป yeah, ็นหนองตะคุตนะฮะก็เป็นหนองตะคุตนะก็เป็นหนองอยู่รุ่มนี่ยมะบ่ได้ไปเถื่อโอ้เม่นแล้วเม่นแล้วโดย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 เม่นแล้วเม่นแล้วฮ้โดยโดย จื้อล oh. you know? uh ุกอยู่เนาะดูพี่น้องเลยพี่น้องเนาะนี้องน้องตัวตาดูตนฝนตกกโอ้บุญยุทธ์โบสเอาทุกมือเนี่ยก็ยังได้ไปเวียกปะไปฝนตกแบบนี้ก็ไปปะมือนี่ โชคด,ดีเนาะบไปถ้าไปน่ค hey oh For you know, ือลูกมาเนี่ยเห็นพ่ออลไมานิเนาะโอ้มนีพักแล้วมื่จะไปพุกหน้าไปพุกหน้าเพื่อที่ว่าเพื่อนจะเอาข้าเอานําให้นี่เนาะอ๋อยังไงเนาะรวยรวยรวยนี่กดะแดง ไป,ย,ปยังกุ้ยใหญ่เนาะนี่โอ้โดยพอเพิ่นกันบเบายางกุ้ยใหญ่พี่นอ้องเอ๋ยเบาเสียงกักบบุมีติดอยู่คอเสียงข้อเท่าบ่ดีเนาะแบบอยู่คอ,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 อมันมันเป็นจดใดะใหญปลาอะไรกับมันติดอยู่คอเลยบ่ อืมดดูดูโอเคเด้อพอเด้อสันลูกอาจจะมีแต่ประมาณนี้เด้อหากว่าโอกาสหน้าหากมีเวลาลูกจะมาเยี่ยมยาใหม่เด้อโอเคขอบอกขอบใจพนแดกพอโดยพีนองเลยอ้าโทฝนก้าวจีนองนี่ฝนตกนีุ่หัวจะเย็ดแนวใด ่ไปทางใดมาทางใดก็ล ah, oh? okay, oh? ําบากสมควรพี ha, ่น ah ้องเอ้ยอโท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 พี่น้องเนาะก็โอเคพี่น้องเนาะสําหรับคลิปนี้กคือูดอยหาทีมบ่าวเตียงทองก็คือมาหาพอตู้เพิ่นพี่น้องเพื่อที่ว่ามีหยังที่ว่าเฮาจะวยเหลือกันได้เนาะก็คือูดอยเคยมาหาพอตู้เพิ่น คนหนึงกับบาว,บวล,ลาวี่กับคุกคิวพี่น้องเลยเนาะแต่เดี๋ยวนี้ก็คือคูด้วยครับทีมงานเาวเทียงท่องก็เลยทานมาทั้งนี้ก็เลยพาทีมงานเาวเทียงท่องมาหาครอบครเพิ่อนพี่น้องเลยเนะาะในการมาทั้งนี้ก็คือทางเาวเทียงท่องก็เอาเงินให้มึงแสนทีปแล้วก็เข้าซานแดแล้วก็เป็นยำยำเป็นมีเป็น ปลากระปองหล่ะตาเป็นแป้งนัวพี่น้องเนะาะส่วนผู้โดยสาคือเอาเงินสดให้กับเขาเท่าเพิ่นอยู่ห้าสิบพันพี่น้องเนาะเชื่อว่าอยู่ในซองของผู้ดอยการเป็นเนงินของผู้อยากวใจบุญเพิ่นเชื่อว่าแมร์รสอยู่ทางสหรัฐอเมริกาเนาะกาสุดท้ายนี่ผู้โดยสาขออุตส่าห์ให้พลอให้ทุกคนเนาะเชือว่าเขามาเบิ่งคลิปนี้ดวงอยู่ดีมีเฮงดวงอยู่ดีมีสุขเนาะล่ำรวยทางสุขภาพแล้วกาล่ำรวยทางเงินข้าเนาะ ตาพออวยใจให้พอดให้กับปูใยายใจบุญคือว่ามาจากซองของบ่าวเทียงท่องไปนอนเอนาะล่ะตาปู่ยายใจบุญเน,น,นาะสว่ว่ามาจากซองของผู้โดยเนาะก็คือเมโรสเนาะสว่ว่ีอยู่ทางสหรัฐอเมริกาเนาะก็พอให้เพิินส่งอยู่ดีมีแห้งส่งอยู่ดีมีสุกเนาะลำรวยทางสุขภาพละตาลํำรวยทางเงินค้ำนอนรับปากคอยได้เงินมืน่นอนตื่นแบบคอยได้งเงินแสน แบนมือกับกระด้ง,งล้านเนะาะสาธุพี่น้อยเนาะโอเคสำหรับคลิปนี้ผู้โดกาจะลาไปก่อนพี่น้องเลยแหละครับคอยพบกันในคลิปต่อไปส่วนว่าจะเป็นคลิปใดยูไสกะอย่าลืมเข้ามาให้กำลังใจกันคือเก่าคือเดิมเนาะสำหรับคลิปนี้ผู้รดต้องก็เข้ามาสบายดี